ส่องกระเป๋ากระแต ศุภักษร คุณแม่สุดสวย ลุคไหนก็แซ่บค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับโมสนะคะและนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ วันนี้แน่นอนโมสพาทุกคนไปส่องกระเป๋าดาราอีกเช่นเคย วันนี้ถึงคิวของคุณกระแต ศุภักษรนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าเธอคนนี้เนี่ยเป็นดารานักแสดงแล้วก็ยังเป็นคุณแม่อีกด้วย เป็นคุณแม่ที่แบบทั้งสวยแล้วก็แซ่บนะคะ วันนี้ก็เลยจะพาไปดูกันว่าคุณกระแตใช้กระเป๋าของแบรนด์อะไร ราคาเท่าไหร่ ลักษณะเป็นแบบไหนเผื่อใครที่มีสไตล์การแต่งตัวที่คล้ายๆกัน อยากจะได้กระเป๋าไปใช้และได้ feel แบบประมาณนี้นะคะ ก็สามารถดูแล้วก็เก็บข้อมูลได้เลย เพราะว่าโมสบอกทั้งไซส์ทั้งวัสดุนะคะ ทุกอย่างละเอียดยิบเลยค่ะทุกคน ไปเริ่มกันที่ใบแรกเลยค่ะ Holaaaa ใบแรกที่คุณกระแตถือนะคะก็คือกระเป๋าสุดปังค่ะมาใบแรกก็ Hermes เลยนะคะทุกคน รุ่นนี้เนี่ยจะเป็น Hermes Kelly 25 นะคะ ซึ่ง Hermes เนี่ยทุกคนก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันมีหนังหลายแบบหลายสไตล์หลายสีที่มันจะแบบใกล้ๆกันคล้ายๆกันเลยนะคะ อันนี้เนี่ยไซส์ที่คุณกระแตถืออยู่จะอยู่ที่ 23 คูณ 18 คูณ 10 เซนติเมตรค่ะ วัสดุเนี่ยดูไกลๆนะทุกคนน่าจะเป็นโทโก อันนี้มอสไม่ได้เห็นชัดๆนะคะแต่คิดว่าน่าจะเป็นโทโก ใครที่แบบเห็นรูปใกล้ๆนะหรือว่าเคยเจอคุณกระแตอย่างเงี้ยอาจจะมาคอมเมนต์บอกก็ได้นะ ใบนี้ที่คุณกระแตถือนะคะเป็นสีแบบขาวๆ สีมันน่าจะใกล้ๆคล้ายๆกับสีนัตต้าสีลาเต้อะไรประมาณนี้แต่ว่าอันนี้มันก็อยู่ที่แสงที่อะไรด้วยเนาะมันต้องเห็นของจริงมันถึงจะแบบบอกสีได้ชัดเจน อันนี้เป็น feel ให้ละกันเพราะว่ามันไม่ได้ขาวแบบขาวจั๊วมันมีความขาวแบบขาว off-white นิดๆทุกคนขาวไข่ๆหน่อยๆอะไรเงี้ยซึ่งเป็นสีที่แต่งตัวออกมาแล้วสวยมากเอาไปใส่คู่กับพวกสีขาวสีเบจสีอ่อนๆอะไรเงี้ยคือสุดปังราคาของน้องตอนนี้นะคะ ถ้าออกจากช็อปเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 8,900 ถึง 10,000 ยูโรนะคะ แต่ว่าราคาไทยอันนี้มอสไม่แน่ใจยังไม่ได้อัปเดต ใครที่มีราคาอัปเดตช่วยคอมเมนต์อัปเดตมาให้หน่อยค่ะ ไปดูกันต่อเลยที่ใบที่ 2 ค่ะทุกคน ใบนี้เป็นกระเป๋าจากแบรนด์ในดวงใจใครหลายๆคนค่ะ นั่นก็คือ Celine นั่นเอง Holaaaa กับกระเป๋าใบนี้ค่ะ Celine Teen Triumph นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันมีความเก๋ก็คือเขาจะเป็นรุ่นที่ใช้ทรงแบบ Celine แบบทรงตะกร้าคลาสสิกนะคะ แล้วก็ชื่อของเขาเนี่ยก็คือ Celine Classic Panier in Palm Leaf and Calf Skin Tan นะคะ ก็คือตัววัสดุที่เขาใช้สานเนี่ยจะเป็นใบปาล์มนะคะทุกคน แล้วก็หนังด้านหน้าที่เป็นสีน้ำตาล แล้วก็หูจับเอยอะไรเอยเนี่ย อันนั้นอาจจะเป็นวัสดุของหนัง calf skin เพื่อเพิ่มความทนทานและใช้งานได้นานๆค่ะทุกคน ไซส์ของกระเป๋าใบนี้จะอยู่ที่ 19 คูณ 20 คูณ 10 เซนติเมตรนะคะ ใครที่อยากจะได้ feel แบบไปทะเล สวยๆ เก๋ๆอะไรเงี้ยแนะนำว่าใบนี้ต้องตามลองนึกภาพว่าแบบเฮ้ยเรากำลังนั่งปิกนิกอยู่ที่ชายหาดนะคะมีกระเป๋า Celine ใบนี้วางอยู่ มีตะกร้าปิกนิก มีแบบว่าผลไม้แก้วแชมเปญหน่อยเลยคือแบบเฮ้ยมันดีมันปังถ่ายรูปออกมาคือสวยมาก ค่าตัวของน้องคนนี้ค่ะอยู่ที่ 24,000 บาทค่ะทุกคน เอาจริงๆยังถือว่าราคาไม่แรงนะสำหรับกระเป๋าทรงนี้ เมื่อก่อนเนี่ยมีแบรนด์ Loewe อีกหนึ่งแบรนด์ที่เป็นกระเป๋าทรงนี้แล้วราคาไม่แรงแต่ว่าล่าสุดปรับขึ้นเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนอ่ะไปต่อกันเลยที่ใบที่ 3 ค่ะ ใบนี้ค่ะเป็นกระเป๋าจากแบรนด์ Chanel นะคะก็คือรุ่น Chanel 19 นั่นเอง มีหลายไซส์นะคะเป็นไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่แต่ใบที่คุณกระแตถือน่าจะเป็นไซส์ใหญ่ค่ะทุกคนไซส์ของกระเป๋าใบนี้จะอยู่ที่ 20คูณ30คูณ10เซนติเมตรค่ะวัสดุจะเป็นหนังแกะเคลือบเงานะคะ feel มันจะเป็นหนังแกะที่ให้ความมันวาวนะคะถือแล้วให้ความเรียบหรูใบที่คุณกระแตถืออยู่เนี่ยจะเป็นสีขาวนะคะขาวแบบขาวลาเต้เหมือนกันซึ่งสีขาวประเภทนี้มันดีตรงที่ใช้ไปได้เรื่อยๆแล้วมันไม่ได้ดูเก่าเร็วเหมือนกับสีขาวจั๊วนั่นเองแล้วยิ่งพอเอาไป match กับเสื้อผ้าสีอื่นเนี่ยมันยิ่งทำให้ตัวกระเป๋ามันโดดเด่นขึ้นมาอีกค่ะราคาของน้องคนนี้ค่ะอยู่ที่ 252,000 บาทค่ะอันนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ทุกเดือนทุกแบบ season อะไรเงี้ยต้องลุ้นราคาขึ้นตลอดตลอดนะใครที่มี Chanel 19 เนี่ยก็ happy ได้เลยว่าน้องเป็นกระเป๋าที่ราคา up เรื่อยๆนะคะยิ่งใช้ยิ่งกำไรแน่นอนเพราะฉะนั้นรอช้าอยู่ใยไปอัปเดตกระเป๋าใบต่อไปกับแบรนด์ Chanel กันเลยค่ะ ใบนี้ค่ะที่คุณกระแตใช้นะคะอีกหนึ่งใบก็คือ Chanel Vanity with Chain and Top Handle Black Lambskin ค่ะตามชื่อเลยค่ะทุกคนวัสดุของกระเป๋าใบนี้จะเป็น Lambskin นะคะเพราะว่าเขาอยากให้ความรู้สึกที่มันออกมาเป็น feel แบบหรูๆนะคะเป็น feel แบบเรียบๆนะคะแต่ว่ายังมีลูกเล่นอยู่ด้วยตัวด้านหน้าเนี่ยจะมีโลโก้ Chanel นะคะเขามีเป็นอะไหล่สีเงินนะคะก็คือใบที่คุณกระแตถืออยู่นี้เลยมาพร้อมกับตัว Top Handle ค่ะทุกคนตัว Top Handle เนี่ยสามารถถือออกงานกลางคืนได้หรือถ้าใครอยากใช้เป็นแบบ casual look กลางวันเนี่ยเขาก็มีสายที่เป็นสาย cross body มาให้ด้วยนะไซส์ของเขาจะอยู่ที่ 9.5 คูณ 17 คูณ 8 เซนติเมตรค่ะแน่นอนว่าใบนี้เป็นอีกหนึ่งใบในดวงใจของใครหลายๆคนแต่ว่าก็จะเจอปัญหากันก็คือเวลาที่เปิดกระเป๋ามามันเปิดยากเพราะว่าพอรูดซิปออกมาแล้วใช่ไหมคะเปิดกระเป๋าขึ้นมาน้องจะชอบแบบแบะๆออกอะไรเงี้ยของจะหล่นง่ายหรืออะไรได้นะคะหรือกระทั่งการเปิดปิดเนี่ยอาจจะทำได้ไม่สะดวกมากนักแต่ถ้าดูในเรื่องของรูปลักษณ์ต่างๆนะคะถ่ายรูปออกมาแล้วสวยไหมนะคะหรือว่าถือออกมาแล้วมัน complete look ได้ดีมากไหมอันนี้มดว่าให้คะแนนเต็มเลยนะสำหรับราคาของน้องใบนี้ค่ะน่าจะอยู่ที่ประมาณแสนกว่าๆมดไม่แน่ใจว่าตอนนี้ราคาอัปเดตอยู่ที่เท่าไหร่เนื่องจากว่าเข้าไปดูในเว็บไซต์ Chanel แล้วของหมดเรียบร้อยนะคะใครมีราคาอัปเดตให้มดได้อีกเช่นเคยและสาวสวยสาวแซ่บสาวเก๋แบบนี้นะคะจะไม่มีกระเป๋าจากแบรนด์ Dior ได้ยังไงใบต่อไปไปส่องกระเป๋ากันเลยค่ะกับแบรนด์ Dior ค่ะ ใบนี้เป็นกระเป๋า Dior Medium Lady Rejoice Bag นะคะ ไซส์ของเขาจะอยู่ที่ 26 คูณ 13.5 คูณ 5 เซนติเมตรค่ะ วัสดุค่ะจะเป็นหนัง Lambskin นะคะ ใบนี้ค่ะถูกตัดเย็บออกมาให้เกิดลวดลายกานาชนะคะ แล้วก็สีที่คุณกระแตใช้เนี่ยจะเป็นสีลาเต้ จะเห็นได้ว่าคุณกระแตชอบใช้กระเป๋าสีขาวๆ ครีมๆ นวลๆ แบบนี้มากๆเลย แล้วนอกจากนั้นค่ะใบนี้จุดเด่นก็คือใครที่ไม่ชอบกระเป๋า Lady Dior เพราะว่ามันใหญ่เถอะทะเกินไป ลองดูเป็นรุ่น Lady Rejoice แบบที่คุณกระแตถือได้เลย เพราะว่าไซส์ของเขาจะเล็กลงมา แล้วก็ความสูงเนี่ยจะไม่ได้เท่ากับไซส์ที่เป็นแบบว่า Lady Dior รุ่นปกติ ก็เลยทำให้ถือออกมาแล้วเนี่ยดูเด็กลงนะคะ แล้วก็ดูมีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นด้วย ราคาของใบนี้ค่ะอยู่ที่ 190,000 บาทค่ะ บอกเลยว่าใบนี้น่าจะเป็นใบที่ทุกคนต้องมีในกลุ่มถ้าคุณชอบของแบรนด์เนมนะ เพราะว่ามันถือกับอะไรก็ได้น้องมาพร้อมกับ Top Handle นะคะ Top Handle เนี่ยถือออกงานกลางคืนก็ได้ ถือไปคาเฟ่ ถือแบบงานเป็นทางการได้ แล้วน้องมีสายมาให้ด้วยค่ะ กระเป๋าใบนี้มาพร้อมกับสายที่เป็นสาย cross body เพราะฉะนั้นสามารถใช้งานเป็น casual look ก็ได้ ใครที่อยากจะใช้งานเป็น casual look จริงๆนะคะ ใส่แบบไปไหนก็ได้ ใส่ชุดอะไรก็ได้ ก็แนะนำว่าเลือกให้เป็นสีเข้มๆ พวกสีดำ สีกรมนะคะ หรือว่าสีน้ำตาลแทนๆ เข้มๆ อะไรเงี้ย ก็จะใช้งานได้ดียิ่งขึ้น เพราะว่าไม่ต้องกังวลในเรื่องของการดูดสีนั่นเอง กระเป๋าหลายๆใบที่เราเห็นว่าคุณกระแตใช้เนี่ย บอกได้เลยว่าต้องระวังมากๆในเรื่องของการดูดสี ระวังยังไงได้บ้าง ถ้าคุณใช้กระเป๋าสีขาวนะคะ โมสแนะนำว่า 1 เลย ระวังว่าอย่าใช้สะพายกระเป๋าเนี่ยคู่กับเสื้อผ้าที่เป็นสีเข้ม หรือว่ากางเกงยีนอะไรแบบนี้ไม่ได้เลย เพราะว่าน้องสีตกแน่นอนนะคะ มันจะเกิดการดูดสี สีของเสื้อผ้ามันจะไปตกใส่กระเป๋านั่นเอง แล้วก็อีกหนึ่งวิธีก็คือการเก็บกระเป๋าค่ะ อยากให้ทุกคนเก็บกระเป๋าที่เป็นสีอ่อนๆเนี่ยแยกออกมานะคะ หรือว่าถ้ามันไม่มีที่จริงๆต้องเก็บรวมกัน เอาถุงผ้าค่ะกั้นเอาไว้นะคะ อย่าให้น้องเนี่ยสีมาแบบติดกัน อย่าให้กระเป๋าติดกัน บางคนไม่มีพื้นที่ก็เลยวางอัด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 กันไป จะทำให้เกิดการสีตกหรือกระเป๋าดูดสีได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วมันเกิดปัญหานี้แล้วเนี่ยแก้ยากมากแม้ว่าจะส่งกระเป๋าให้กับทางช็อปโดยตรง ก็บอกได้เลยว่าไม่สามารถทำออกมาให้เหมือนใหม่ได้แน่นอนค่ะ ทางเดียวคือซื้อใหม่เท่านั้น ถ้าอยากให้น้องออกมาแบบเหมือนใหม่เหมือนเดิมนะ แม้กระทั่งส่งร้านสปาเนี่ยก็ยังมีผลข้างเคียง ไม่มีการแบบว่าทำออกมาล้างขัดแล้วมันจะเหมือนใหม่ได้หมดแบบ 100% แน่นอน เพราะฉะนั้นระวังกันไว้ก่อนดีกว่านะคะ ป้องกันกันเอาไว้ก่อนจะได้ไม่ต้องเกิดเรื่องแล้วก็มาปวดหัวทีหลัง โอเคไหมคะ วันนี้เนี่ยหวังว่าทุกคนจะแฮปปี้กับคอนเทนต์ส่องกระเป๋าดาราพร้อมกับ trick การเก็บกระเป๋า trick การดูแลกระเป๋าจากอดีต SA Most นะคะ ที่อันนี้เนี่ยเวลา Most ทำงานในช็อปเมื่อก่อน Most เป็น SA ใช่ไหมคะ Most ก็จะให้ข้อมูลลูกค้าแบบนี้เลยว่าเวลาซื้อกระเป๋าสีอ่อนต้องดูแลยังไงอะไรยังไง เพื่อที่เขาจะได้ใช้กระเป๋าได้นานแสนนาน แล้ววันนี้ค่ะทุกคนที่ดูช่อง Catzilla Most อยู่แฟนๆของช่อง Catzilla Most Most ก็รู้สึกว่าเหมือนแบบเราเป็นกลุ่มแก๊งเพื่อนๆกันเนาะ เวลาโมสมีความรู้อะไรโมสก็อยากจะแบ่งให้ทุกคนด้วย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะคะ แล้วก็ในคลิปหน้าโมสจะเอา trick พิเศษพิเศษอะไรมาสอดแทรกให้แบบนี้อีกค่ะ อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะ บอกได้เลยว่าคำมั่นสัญญาของโมสก็คือถ้าคุณกดติดตามช่อง Catzilla Most คุณจะไม่มีทางตัดสินใจพลาดในการซื้อของแบรนด์เนมเลยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย